ที่ที่มือ
เฮ้
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกับผมก้องละเมอและทีมงานทุกๆคนนะครับสวัสดีชาวละเมอทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับเป็นวันที่ดีโควิดทะลุไป หมื่นห้าพัน แล้วทุกคนครับเป็นค่อนข้างที่จะแบบวิกฤตหนักวิกฤตที่สุดที่เคยเจอแย่มากเลยเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ถ้าออกก็จะน่าจะดีกว่านี้นะก็คือวันนี้ผมเห็นข่าวแบบนี้นะครับเศรษฐกิจคนตกงาน
อืม
ผมไม่มีข้าวกินผมก็เลยวันนี้ก็เลยทำข้าวกล่องหนึ่งร้อยกล่องนะครับแล้วก็
แล้วก็ Happy Birthday to you
เดี๋ยว
君の虜になってしまえばきっとこの。
Happy birthday to you อ่าไข่ไหม้แล้วไอ้เหี้ย
เอา เอาไข่ไหม
พอเข้าคลิปมาต่อทำไข่เจียวแจกอะไรนะ
โอเควันนี้เราก็ทำข้าวกล่องหนึ่งร้อยกล่องเราทำที่เราช่วยได้ก็เดี๋ยวเรามีพวกขนมมีน้ำอะไรต่างๆไปแจกด้วยนะครับผมใครที่อยากจะช่วยเหลือนะครับก็สามารถส่งพวกแมสเจลแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรต่างๆได้เดี๋ยวพวกเราจะทำการเอาไปให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับสามารถส่งได้ที่นี่ครับเดี๋ยวเราทิ้งที่อยู่ตรงนี้เอาไว้นะครับใต้ใต้ลิงก์คลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ไปแจกเขานะครับไปดูว่าสภาพการเป็นอยู่ของทุกคนนะครับทั้งตกงานคนตกงานมากขึ้นนะครับคนที่ไม่มีงานทำคนที่ยังไม่ได้กินข้าว
Happy birthday to you
ยังไม่ได้กิน โอเคมาเดี๋ยวเราไปช่วยกันเอาข้าวใส่กล่อง
ตอนนี้เราทำได้ประมาณห้าสิบมาครึ่งทางแล้ว
ห้าสิบชุดเหรอ
ถึงป่ะอ๋อไม่ถึงเหรอ
ไอ้เหี้ยยี่สิบชุดเรามีไข่อยู่สองหม้อนะครับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวทีนี้นี่นี่เยโด
อ๋อ นี่เชฟหนึ่งโอ้โหไปดิ
เชฟอ่ะ เชฟอ่ะ
โชว์ step โชว์ step ขอท่ากับเอ้ยเฮีย
ก็จะเหลืออีกประมาณแปดสิบกล่อง
แปดสิบ จากนี้ไปนะครับผมเราจะ
ครับผม
Happy birthday to you Happy birthday
เออเด เออ ตอนนี้เราก็ได้ข้าวกล่องเรียบร้อยแล้วครับรู้สึกว่ามันได้มากกว่าร้อยกล่องนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งร้อยชีวิตได้อิ่มในมื้อนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมข้าวกล่องทั้งหมดนี้ขึ้นรถแล้วก็ไปแจกกันที่อนุสาวรีย์ธิปไตยกันเดี๋ยวก่อนที่จะไปเราต้องเตรียม safety ของทุกคนก่อน ขอให้บุญที่เราทำครั้งนี้หนึ่งร้อยกล่องหนึ่งร้อยชีวิตขอให้เขาได้อิ่มก็ขอให้เขามีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ด้วยสาธุ คนเยอะมากคนที่เขาไร้บ้านแล้วก็มารอความช่วยเหลือนะครับจากคนที่เขาเอาข้าวมาแจกเนี่ยครับก็ยังเห็นมีคนใจบุญนะครับมาแจกข้าวตลอดเวลานะครับคือวันนั้นที่เรามารอบแรกอะวันที่เรามาเอาข้าวเหนียวหมูมาให้ไม่ได้เยอะขนาดนี้เห็นเห็นได้ชัดเลยว่าแบบคนน่าจะตกงานกันนะครับคนที่ไม่สามารถกลับบ้านได้ที่ไม่มีเงินหรือว่าไม่มีอะไรที่มันสามารถเลี้ยงดูชีวิตแบบตัวเองได้ทุกคนผมเห็นภาพนี้แล้วผมเอาจริงนะผมหดหู่จริงนะคนแล้วถ้าแบบว่าเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือคนไทยกันเองต้องช่วยกันเองแล้วอ่ะตอนนี้ก็มีคนมาช่วยเหลือกันตลอดนะครับมาตลอดนะครับแล้วก็มีข้าวของเราที่จะแจกเหมือนกันนะครับ สงสารมากเลยเขาไม่ไปเอาข้าวกันหรอหรือว่าเขาไม่รู้ โอเคเราไปแจกเขาสักสักหน่อยนะ ครับ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับพี่ ครับสู้ๆนะพี่นะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นต่อ น่าจะได้ได้ในระดับหนึ่ง ไปคนเราไปอีกที่หนึ่งครับตรงนี้น่าจะ มีคนมาแจกเยอะแล้วแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ได้ข้าวกันค่อนข้างที่ จะเกือบทุกคนเลยยังเหลือท้ายรถอีกประมาณสักห้าสิบกว่ากล่องได้นะกำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยถ้าเขาเป็นญาติเราอ่ะถ้าเขาเป็นพี่น้องของเราเจอสภาพแบบนี้นะ เราก็เลยแบบไม่อยากให้มันเห็นภาพแบบนี้มันบางคนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้บางคนตกงานมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านเกิดได้เพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยที่อื่นต่อ เดี๋ยวมีคนแก่อยู่ตรงนั้นคนหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไป มีคุณลุงนะฮะอยู่ด้านหลังผมเนี่ยอยู่ข้างหลังทีมงานเนี่ยอ๋อเป็นคนไร้บ้านครับเขาน่าจะช่วยตัวเองไม่ได้สวัสดีครับอ่ะ เอาข้าวมาแจก เอาเอาไปสองกล่องเลยจะได้กินได้อิ่มครับสู้ๆนะลุงนะระวังโควิดด้วยนะใส่ใส่แมสด้วยมีแมสเปล่าใส่แมสด้วยนะครับลุงสู้ๆนะครับ ก็อยากจะให้นะครับคนไทยที่ยังยังแบบว่ามีกำลังที่จะบริจาคให้กับคนที่เขายังทุกข์ยากอยู่ตอนนี้ได้ก็ก็อยากให้ออกมาช่วยด้วยกันนะครับต้องตอนนี้ต้องคนไทยต้องช่วยคนไทยเองแล้วครับแล้วก็พึ่งรัฐบาลไม่ได้แล้วโอ้โหตรงพึ่งไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็ออกมาช่วยเหลือเขานะครับเป็นข้าวกล่องหนึ่งร้อยกล่องนะครับผมก็อยากจะให้เขานะครับได้อิ่มในมื้อนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่ช่วยเหลือนะครับทอดไข่ให้อะไรให้สุดยอดเลยทั้งวันต้องตบมือเป็นกำลังใจทุกคนเลยเย้ขอบคุณทีมงานประสิทธิภาพช่องละเมอแล้วสุดท้ายยังหมดแล้วปะโอเคเอาแจกพี่เขาเลยแจกให้หมดเลย โอเคหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วโอเคครับก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องละเมอครับใครที่อยากจะช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปช่วยเหลือนะครับให้เราแจกแมสแจกแอลกอฮอล์อะไรต่างๆก็สามารถส่งมานะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ใต้ลิงก์คลิปนี้ครับใต้คลิปนี้นะไม่ต้องส่งเงินมานะครับเราไม่เราไม่รับเงินนะครับผมอยากให้ส่งเป็นสิ่งของมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเอาไปบริจาคเขาเองหรือว่าใครอยากสะดวกให้เราไปบริจาคให้ก็ได้นะครับผมโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะจบภารกิจของเราแล้วก็จะกลับบ้านกันโอเคถือว่าสุดยอดวันนี้หนึ่งร้อยชีวิตอยู่รอดแล้ววันนี้